กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้มีพระชุดหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวดพระสมเด็จพระนางพญานะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำพร้อมห้อยนะครับ ผิวคล้ายๆผิวคล้ายๆออกสีนาคๆนะครับสีนาคนะครับสีนาคนะครับพระเนื้อโลหะจะแบบ เหมือนโดนล้างมานะครับเหมือนโดนล้างมานะครับล้างดูเนื้อข้างในนะครับน่าจะมีส่วนผสมของนาคนะครับผมสวยนะครับสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับสีออก แดงๆนะครับแดงๆมากๆเลยนะครับอันนี้เอาราคาแบ่งปันแล้วกันนะครับผมเอา800บาทนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ800บาทนะครับมาสวยนะครับผมสวยมากเลยนะครับหล่อช่อโบราณแบบนี้ฮะอันนี้องค์ที่1นะครับผมองค์ที่1ครับ800นะครับผมต่อไปองค์ที่2ครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนื้อโลหะข้างในก็คือจะย่นนะครับ หน้าหลวงพ่อยิ้มสวยนะครับหน้าหลวงพ่อยิ้มสวยนะครับเส้นริ้วจีวรต่างๆสวยคมนะครับสวยคมเลยนะครับนี่ฮะเนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับองค์ที่2ครับผม800นะครับราคาเบาๆนะครับต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3จะเป็นพิมพ์องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อย่นแห้งเก่านะครับ เนื้อย่นแห้งเก่านะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ จะดูเห็นพวกกระแสเนื้อโลหะต่างๆนะครับ มันอาจจะสะท้อนไฟนิดนึงนะครับสะท้อนไฟนิดนึงนะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4องค์นี้ก็สวยครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะครับอันนี้องค์ที่4ครับผมมี4องค์นะครับมี4องค์นะครับเนื้อออกนาคๆนะครับต่อไปจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมเก่านะครับเห็นสนิมขึ้นทั่วองค์เลยนะครับนี่ครับเห็นสนิมขึ้นทั่วองค์นะครับเลี่ยมเก่าแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับสวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิกนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับอันนี้องค์ที่5นะครับองค์นี้ก็เอา800บาทนะครับ800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6นะครับ องค์ที่6องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พระผิวหิ้งนะครับพระผิวหิ้งนะครับเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับอันนี้องค์ที่6นะครับผมเอา800นะครับ800นะครับราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆนะครับต่อไปองค์ที่7นะครับองค์ที่7จะเป็นผิว พายเงินนะครับพายเงินขึ้นทั่วองค์นะครับ ส่องดูก็จะเห็นพวกน้ำทองนะครับเศษน้ำทองกระจาย นะครับเศษน้ำทองกระจายเลยนะครับนี่ฮะตามซอกตามองค์พระนะครับ อันนี้จะแก่เงินนะครับองค์นี้นะครับอันนี้องค์ที่7ครับผมเอา800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่8ครับองค์ที่8นะครับ องค์นี้ก็เนื้อสำริดแก่เงินเหมือนกันนะครับ อันนี้องค์ที่8นะครับวันนี้ได้หลวงพ่อเงินสวยๆมาหลายองค์นะครับลองพิจารณาดูนะครับ ส่องดูก็จะเห็นพวกสนิมขึ้นทั่วองค์นะครับ สนิมขึ้นทั่วองค์มีผิวพายเงินคุมนะครับผิวพายเงินคุมนะครับ อันนี้องค์ที่8นะครับผม800นะครับต่อไปองค์ที่9ครับองค์ที่9นะครับนี่ฮะองค์ที่9พิมพ์นิยมนะครับองค์ที่9นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่9นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับองค์ที่10องค์ที่10องค์นี้ก็สวยนะครับเส้นริ้วจีวรคมดีนะครับ จะมีบางองค์ก็จะติดคราบเบ้านะครับคราบเบ้าเดิมๆนะครับ คราบเบ้าเดิมๆนะครับอันนี้องค์ที่10ครับผม800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่11นะครับองค์ที่11นะครับ หล่อมีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินเนื้อโลหะนะครับ อันนี้องค์ที่11นะครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่12นะครับองค์ที่12องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อออกคล้ายๆสำริดนะครับแก่เงินนะครับ แก่เงินนะครับ800บาทนะครับอันนี้องค์ที่12นะครับสวยนะครับสวยมากเลยนะครับ ในองค์ที่12นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับมา องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาอ้วนล่ำนะครับองค์ที่ตา อ้วนล่ำนะครับ อันนี้องค์ที่13นะครับองค์ที่13นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับองค์ที่14นะครับ องค์ที่14ผิวจะขรุขระหน่อยนะครับผิวจะขรุขระ นะครับ เกิดจากการหล่อนะครับ แต่เนื้อข้างในเก่านะครับเนื้อข้างในเก่านะครับ บางองค์ ล้างดูก็จะเห็นพวกน้ำทองกระจายนะครับ องค์ที่13นะครับ แคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ละ800นะครับ นี่องค์ที่14นะครับ องค์ที่14สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่15นะครับองค์ที่15องค์นี้จะออกเนื้อสำริดนะครับนะแก่เงินนะครับ เนื้อออกขาวๆสำริดแก่เงินนะครับอันนี้องค์ที่15นะครับผม พิจารณาดูนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับอันนี้เนื้อแก่เงินนะครับองค์นี้แก่เงินนะครับเนื้อโลหะย่นนะครับเนื้อโลหะย่นเก่านะครับย่นเก่านะครับ องค์นี้ขอ 1,500 บาทนะครับ1,500 บาทนะครับองค์นี้แก่เงินนะครับ สวยนะครับสภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับ นะฮะ หลวงพ่อไปนะครับเหรียญหล่อนะครับอันนี้แก่เงินนะครับเอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อ หลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ อันนี้ขอ 1,000 แล้วกันนะครับ 1,000 บาทครับผม 1,000 บาทนะครับ ขออนุญาตไปไวๆเลยแล้วกันนะครับต่อไปเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะครับ เมฆสิทธิ์เมฆพัด อันนี้เอา800พอนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับ800 บาทนะครับมี2องค์นะครับเนื้อเมฆพัด แล้วก็อีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์ปิดตานะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ องค์ที่2นะครับองค์นี้ก็เอา800นะครับ อีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ ปิดตานะครับเนื้อออกอมเขียวนะครับ อมเขียวนะครับ หล่อโบราณนะครับเนื้อออกอมเขียวเลยนะครับ800นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ2497นะครับ พิมพ์คอขีดนะครับ หัวขีดนะครับก็เรียกหัวขีดนะครับ ดูคราบไขคราบว่านนะครับ ไขว่านขึ้นทั่วองค์เลยนะครับ คราบไขคราบว่านขึ้นทั่วองค์นะครับ สวยนะครับสวยมากเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ2497นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับเอา800นะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับองค์นี้หน้าตาสวยคมชัดนะครับ หน้าตาสวยคมชัดนะครับ คราบว่านผุดขึ้นจากเนื้อแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาติดคมนะครับหัวขีดนะครับ จะมีหัวขีดตรงนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผมองค์ที่2นะครับ800ครับผม ราคาแบ่งปันเบาๆนะครับต่อไปองค์ที่3นะครับองค์นี้เนื้อย่นนะครับ องค์นี้เนื้อว่านย่นแห้งเลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้องค์ที่3นะครับ800นะครับต่อไปองค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับองค์ที่4นะครับต่อไปองค์ที่5นะครับผมองค์ที่5นะครับเส้นคอตึงๆนะครับเส้นคอตึงๆแบบนี้ฮะ น้ำว่านช่ำๆเลยนะครับ น้ำว่านช่ำๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับผม หลวงปู่ทวดจะมี5องค์นะครับเอาองค์ละ800บาทนะครับต่อไปมาดูเป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยครับเนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยนะครับแร่ดอกมะขาม สวยๆเลยนะครับแร่ดอกมะขามสวยๆนะครับ ซุ้มกอเอาองค์ละ800แล้วกันนะครับ800บาทครับผมอันนี้องค์ที่1ครับผมอันนี้องค์ที่1ครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับเป็นพิมพ์ใหญ่มีกนกนะครับพิมพ์ใหญ่มีกนก ซุ้มแขนลึกๆนะครับคาบกุเดิมๆนะครับ ซุ้มแขนลึกๆคาบกุเดิมๆนะครับ อันนี้องค์ที่2ครับผมอันนี้องค์ที่2นะครับ800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับ จะเห็นแร่ดอกมะขามชัดเจนนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4นะครับเนื้อแห้งนะครับ เนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับอันนี้องค์ที่4ครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับ พิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวย800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่6นะครับ ไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่7นะครับองค์ที่7ครับ อันนี้องค์ที่7นะครับผม ต่อไปองค์ที่8ครับเนื้อแดงนะครับ เนื้อแดงสวยนะครับเนื้อแดงสวยนะครับนี่ฮะ แร่ดอกมะขามสวยๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่8นะครับผม800นะครับต่อไปองค์ที่9นะครับองค์ที่9นะครับ องค์ที่9ครับผม800บาทครับ ต่อไปมาดูเป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จชุดนี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับเนื้อแตกลายงานะครับ เนื้อแตกลายงามวลสารก้อนใหญ่ๆนะครับมีรอยปริรอยแยกนี่ฮะสวยงามนะครับรอยปริรอยแยกสวยงามนะครับ อันนี้ขอ800แล้วกันนะครับ800นะครับองค์ที่1ครับผม800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับองค์ที่2พิมพ์ลึกนะครับ พิมพ์ลึกสวยครับองค์ที่2องค์นี้ก็เอา800นะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับด้านหลังรอยปริรอยแยกองค์นี้จะแก่น้ำมันนะครับ แก่น้ำมันนะครับอันนี้องค์ที่3ครับผม800ครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ทรงดีนะครับพิมพ์ทรงดีนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับมวลสารชัดเจนครับมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ฮะพิมพ์ตรงนะครับได้เหลี่ยมได้มิติแบบนี้นะฮะซุ้มแขนลึกๆนะครับซุ้มแขนลึกๆนะครับ อันนี้องค์ที่4ครับผมเนื้อแก่น้ำมันครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับจะเป็นพิมพ์แบบ แตกลายงานะครับพิมพ์แตกลายงานะครับ อันนี้องค์ที่5ครับผม800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6ลึกๆครับ อันนี้องค์ที่6นะครับเนื้อสวยนะครับสมเด็จชุดนี้นะครับ800บาทนะครับองค์ที่6ต่อไปองค์ที่7ครับองค์ที่7องค์ที่7ครับผม800เช่นกันนะครับ ต่อไปองค์ที่8นะครับเนื้อขาวนวลนะครับ เนื้อขาวนวลนะครับอันนี้องค์ที่8นะครับผม ต่อไปองค์ที่9นะครับองค์ที่9ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูเป็นเหรียญนะครับเหรียญพระเกจินะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ฮะ ลึกๆครับพิมพ์คมๆนะครับพิมพ์คมๆตัวหนังสือลึกๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้หลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับขอบข้างครับประมาณนี้นะครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับผมอันนี้ขอ800บาทนะครับหลวงพ่อเดิมครับ800นะครับ ต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ครับ เหรียญนี้ก็เอา800บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับจะขออนุญาตไปไวเลยนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี08นะครับ800บาทครับ ในตาคมนะครับเส้นผมเป็นเม็ดเลยนะครับ นี่ฮะในตาคมเส้นผมเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับมา นี่ครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ800ครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะครับ วัดนกกระจาบนะครับเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบครับผมเหรียญนี้ก็เอา800บาทครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับมา พระอุปัชฌาย์อีวัดสัตหีบนะครับ เหรียญหล่อเก่านะครับมาพระอุปัชฌาย์อีวัดสัตหีบครับเหรียญนี้ก็800นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับหลวงพ่อฉุย ห่วงเชื่อมหมดเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเหรียญเก่านะครับ800นะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญนักกล้ามนะครับ เหรียญนักกล้ามนะครับหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ เหรียญสวยคมนะครับสวยคมนะครับ800บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธร2460นะครับสภาพใช้หน่อยครับหลวงพ่อโสธรนะครับแต่เหรียญผิวตึงนะครับจะส่องดูก็จะเห็นพวก เส้นขนแมวนะครับเส้นริ้วจีวรต่างๆสวยคมนะครับยันสวยคมนะครับนี่ฮะ <coughs> 800 บาทครับผม800 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ต่อไปนะครับมาดูเป็นพระนางพญานะครับพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ อันนี้จะเป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับนี่เนื้อสวยมากนะครับนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ เม็ดแร่ลอยๆเลยนะครับเม็ดแร่ลอยๆนะครับ หายากครับผมนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่เม็ดแร่ลอยสวยนะครับนางพญาขอ1,000นะครับ องค์นี้นะครับนะอันนี้องค์ที่1เป็นนางพญาพิมพ์สังคติครับผม 1,000 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2เป็นอกนุนเล็กนะครับ อกนุนเล็กนะครับองค์นี้สวยครับอกนุนเล็กนะครับเนื้อเขียวมอยนะครับองค์นี้นะครับเนื้อเขียวมอยนะครับ นะ องค์ที่2 1,000นะครับต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับจะเป็นพิมพ์สังคติครับองค์ที่3นะครับอันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับ ไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่องค์ที่4นะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับด้านข้างก็จะตัดตอกแบบโบราณแบบนี้ฮะ ดัดตอกแบบโบราณนะครับนี่ฮะเนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยมากนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผม 1,000 นะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับองค์ที่5จะเป็น นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับองค์นี้นะครับ เม็ดแร่สวยคาบกุเดิมนะครับเส้นคอเส้นแขน นะครับเส้นคอเส้นแขนต่างๆตึงๆนะครับ เนื้อออกมะขามเปียกนะครับมะขามเปียกนะครับ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ 1,000 บาทนะครับ องค์ที่1อันนี้องค์ที่2ครับ องค์ที่2นะครับนางสวยนะครับนางสวยมากนะครับ อันนี้องค์ที่2ครับผม 1,000 นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับพิมพ์เข่าโค้งครับ อันนี้องค์ที่3นะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม 1,000 บาทครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์นี้สภาพใช้นะครับ องค์นี้สภาพใช้แต่เนื้อเก่านะครับ องค์นี้สภาพใช้นะครับ องค์นี้ก็เอา 1,100 นะครับองค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับเป็น พิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ อกนูนใหญ่นะครับอกนูนใหญ่จะหายากนะครับหายากนะครับ เปิดไว้ 1,000 บาทนะครับราคาก็ลดได้นะครับผมต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6ครับ อันนี้องค์ที่6นะครับผม องค์ที่6นะครับองค์ที่6นะครับผม องค์ที่6นะครับ ต่อไปมาดูเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับชุดนี้จะเป็น บางขุนพรหมนะครับคาบกุเดิมๆนะครับทางบางเป็นชุดบางขุนพรหมกุเก่านะครับบางขุนพรหมกุเก่านะครับอันนี้เป็นชุดที่เก็บสะสมไว้นานแล้วนะครับ อันนี้องค์ที่1ครับผมบางขุนพรหมกุเก่านะครับองค์นี้ขอ 1,500 บาทครับผม 1,500 บาทนะครับบางองค์บางทีมันได้ราคามาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับบางขุนพรหมเช่นกันนะครับบางขุนพรหมนะครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับอันนี้องค์ที่2ครับ อันนี้องค์ที่2ครับองค์ที่2ครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3อันนี้องค์ที่3นะครับกูเก่านะครับ บางขุนพรหมกูเก่าหมดเลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ มีคราบดินขี้เป็ดนะครับคราบฟองเต้าหู้นะครับสภาพสวยเดิมนะครับองค์ที่3ต่อไปองค์ที่4นะครับเป็นพิมพ์อกคุดนะครับ องค์ที่ 4เป็นพิมพ์อกคุดนะครับเนื้อแก่มวลสารนะครับ เนื้อแก่มวลสารนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับองค์ที่5เป็นพิมพ์ ปกโพนะครับบางขุนพรหมกูเก่านะครับ องค์ที่5เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับนี่เนื้อสวยนะครับเนื้อสวย นะครับเนื้อสวยครับนี่ครับผมองค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6นะครับ องค์นี้คาบกุหนาๆนะครับนะฮะ องค์ที่6นะครับประมาณนี้ 1,500 เช่นกันนะครับอันนี้เป็นชุดที่เก็บไว้นานแล้วนะครับ คาบกุมันฝังแน่นเลยนะครับไม่ออกนะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะครับบางขุนพรหมนะครับอันนี้องค์ที่6นะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ องค์ที่6นะครับต่อไปจะเป็นวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับสภาพใช้ครับแต่เนื้อโคตรปึ๊กเลยนะครับเนื้อแก่มวลสารนะครับ เนื้อปึ๊กเลยนะครับอันนี้องค์ที่6องค์ที่7นะครับองค์ที่7นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์ที่7นะครับ ต่อไปองค์ที่8ครับองค์ที่8บางขุนพรหมนะครับกูเก่าครับ องค์บางขุนพรหมกูเก่านะครับอันนี้องค์ที่8นะครับ ต่อไปองค์ที่9ครับผมองค์ที่9นะครับ องค์ที่9นะครับนี่ฮะเนื้อสวยนะครับองค์ที่9นะครับ เนื้อมีคราบแป้งคราบปาดนะครับมีรอยปาดรอยเหนอะนะครับคราบกุนะครับอันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ นี้ลงรักด้านหลังสวยคลาสสิกองค์นี้สวยคลาสสิกผมชอบมากเลยนะครับ เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับผม องค์ที่9นะครับต่อไปองค์ที่10นะครับบางขุนพรหม กูเก่านะนี่เป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดีนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับและอีกองค์หนึ่งครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นพระ พิมพ์สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับเนื้อสวยนะครับองค์นี้เนื้อสวย นะครับสีขาวเหลืองนวลนะครับขาวเหลืองนวลนะครับอันนี้เหมือน คล้ายๆอะไรลักอะไรติดนะครับ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับ เนื้อปึ๊กเลยนะครับเนื้อปึ๊กเลยนะครับมา อันนี้ก็ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0979566370 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ